ครับ ก็กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี มิรักนักสู้วิชาปูขนมต้มทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวของศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถ่ายทอดเวลาเดิมนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ที่ เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับซึ่งยังทำการเป็นระบบปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เข้า ชมเฉพาะบุคคลที่มี ความสำคัญในการถ่ายทอดและก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันมวยรอบ นี้ก็คงจะหยุดพักไว้ก่อนนะครับนะ ก็คงเป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับสี่คู่หลักนะครับก็คือ ฉัตรชัยน้อยเจอเพชรดำ อ่าหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนี่ฉลามขาวเจอยอดสุริยา คู่รองหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเพชรพลอยลุงเพชรเจอฤทธิเดชนะครับ แล้วก็คู่เอกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมสซี่เจอดีเซลน้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนะฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับก่อนที่จะนำเรียน คู่มวยนะครับก็คือสโบเบ็ตสามห้าเก้า เว็บแทงมวยออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวสเต็ปนะครับออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ แอดไปก่อนนะครับเมสนำหน้านะครับแอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี ที นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ไปกันเลยครับคู่แรกนะครับหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับ เจ้าฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับ อ่าแมตช์นี้ก็คงจะเป็นนามเจ้าภาพนะ อ่าในนามเจ้าภาพหรือว่านามเดิมก็หาห้าแสนเล็ก เจ้าห้าแสนเล็กพยัคฆ์หมู่เก้านะครับ หรือว่าเจ้าริบไดมอนด์เก้าแปดนะครับหรือว่าเจ้ามิตรภาพเสน่ห์ลักทัวร์นะครับตัวเดียวเดียวกันนะครับ มวยคู่นี้นะครับคู่ชกเจ้าเพชรดำฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับหรือว่าเดชเพชรสีทอง อ่าสชวลิตไอชอวิชิตนะครับเจ้าเพชรดำนะครับ เจ้าฉัตรชัยน้อยนะครับ ก็เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีเองนะมวยขวาจากสงขลานะครับ อ่าก็คงจะซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะครับอยู่ทีมงานคนจัดนะครับอ่า เป็นมวยประเภทครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีนะครับซ้ายหน้านี่หนักแน่นนุ่มนวลนะครับ อ่าหนักแน่นดีเหลือเกินหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงนะครับล่าสุดนี่ชนะน็อกเพชรบ้านโคก สิทธิ์วังบัวทองนะครับ ส่วนเจ้าเพชรดำฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือหรือว่าเดชเพชรสีทองชอวิชิตนะครับรุ่นพี่นะสิบเจ็ดปีครับเป็นมวยซ้ายนะครับ ลักษณะฝีมือนี่จะคล้ายๆกันนะครับการเข้ามวยรูปมวยเกมชกเกมอ่าเกมชกบนเวทีนะครับ ออกจะคล้ายๆกันนะครับ ฝีมือครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับ ประเภทที่ว่านอกได้ในดี ล่าสุดแพ้เพชรป่าศักดิ์สโสพิษนะครับทั้งคู่ก็แพ้เพชรป่าศักดิ์มาทั้งคู่แหละนะครับนะ มาวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่เจ้าฉัตรชัยลักกี้บันเทิงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับข่มขี่อยู่ทุกขบวนท่าเลยนะครับ ยกเว้นซะจากว่าการซ้อมนะครับ การซ้อมว่าจะซ้อมมาดีน้อยมากน้อยแค่ไหนนะครับดู การชก ในไฟของที่เจอกับเจ้าเพชรป่าศักดิ์ทั้งคู่แล้วนะครับ ดูว่าเจ้าฉัตรชัย จะได้เปรียบอยู่นะครับนะว่าเจ้าฉัตรชัยนี่ ประกับเจ้าป่าศักดิ์เพชรป่าศักดิ์นี่ ได้สวยกว่านะครับ คู่แรกจัดไปที่ฉัตรชัยน้อยนะครับหรือว่าเจ้าหาห้าแสนเล็กพยัคฆ์หมู่เก้านะครับ มาต่อกันคู่ที่สองร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ ฉลามขาว ศิษย์นายกโกะท่าทรายนะครับพบยอดสุริยาสชวลิตนะครับ เจ้าฉลามขาว ตอหมอสีเดิมนะพีเคแสนชัยสจเล็กเมืองนนท์นะครับโอ้โหใช้สีเสื้อ เปลืองนะครับลายนี้เจ้าฉลามขาวเด็กหนุ่มวัยสิบเก้าปีเป็นมวยขวาจากโคราชนะครับ สายหน้าดีนะครับนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมแผ่วเอานะครับหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงนะครับล่าสุดนี่ชนะเพชร เจ้าพันศักดิ์วันทวีนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ชนะใครอ่ะ เจ้า ทอเจตวินา ไอ้ หนุ่มสุรินทร์นะครับชนะหนุ่มสุรินทร์แล้วก็มาชนะเจ้าเพนศักดิ์นะครับ ส่วนคู่ชกยอดสุริยาสชวริตนะครับหมอนี่ลูกเก่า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 เกมมากนะครับนะ ประเภทที่ว่าหัวจิตหัวใจมาตรฐานมีฮึดตลอดนะครับ ยอดสุริยา นิติสมุยเดิมนะครับหรือว่าตอโยธาเบิ้มโพดินนะครับ แบบนี้ก็คงจะซ้อมอยู่กับ ภูดินเบิ้มภูดินนะครับนะอยู่ในทีมงานของเบิ้มภูดินรุ่นพี่ยี่สิบปี เป็นมวยขวาจากพิจิตรนะครับเปิดเกมนี่ในนี่เหนียวหนึบเลยนะครับเดินหน้าคว้าตีนะครับ ประเภทในนี่ดูดูคู่นี้ดูไม่ยากนะครับดูการเกาะในครับอย่าไปดูยกสองนะดูดูยกสามนะครับ ดูพละกำลังดูการไล่แขนนะครับดูว่าเจ้าฉลามขาวนะครับประเภทที่ว่า อายุการใช้งานบนสองพื้นผ้าใบเนี่ยเจ้ายอดศิริยานี่จะได้เปรียบนะครับ อ่าจะจะมาก่อนเจ้าฉลามขาวตอนนั้นนะฉลามขาวอยู่ในนามของตหมอศรีนะครับแล้วก็มาอยู่สจเล็กแล้วก็มาพีเคนะครับรู้สึกจะซ้อมพีเคนะแบบนี้เจ้าฉลามขาวนะครับ คู่นี้นะครับผมชอบสไตล์ที่ว่า เปิดเกมนะ คืออาวุธมวยนี่ อาจจะรูปแบบมวยอาจจะแพ้อาจจะเสียเปรียบเจ้าฉลามขาวอยู่นะครับแต่ที่ว่ามีฮึดตลอดยอดสุริยานะครับนะ วันนั้นที่พลาดน็อกพลาดแพ้น็อกให้กับเจ้าอภิวัตรสอสมนึกวันนั้นก็ประมาทไปนิดนึงนะครับ วันนี้ออกรองไปที่ยอดสุริยานะครับลองเพื่อทำการค้านะครับเผลอๆก็ กินในไปนะครับเกาะในไปปลายกินนะครับนะ มาถึงคู่รองน้องคู่เอกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับพลอยลุงเพชร ทีเด็ดเก้าเก้านะครับพบฤทธิเดช สิทธิเพชรฉลูกันนะครับ เจ้าพลอยลุงเพชร สายมูลสนุกเกอร์ตัวเดิมแหละนะครับนะสิบเก้าปีเป็นมวยขวาจากยโสธรนะครับครบเครื่องนอกได้ในดี อ่าหลักเหลี่ยมแผ่วๆนะครับเข่ายัดไส้เข่าสกูเสียบขวางหน้าดันเสียบครบสูตรนะครับล่าสุดไป แพ้ก็แพ้แบบน่าเสียดายนะแพ้เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับ ส่วนเจ้าฤทธิเดชสิทธิ์คูเดชนะครับฤทธิเดชอ่า เดชรัตน์นะครับแบบนี้ก็คงซ้อมอยู่เดชรัตน์นะอ่าซ้อมอยู่เดชรัตน์นะครับ สิทธิเพชรฉลูกันรุ่นน้องสิบแปดปีซ้ายจากบุรีรัมย์นะครับ หมอนี่ได้รับรางวัลดาวรุ่งดีเด่นแห่งชาติเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าฤทธิเดชนะ อ่าเป็นมวยที่ว่าได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับจาก การกีฬาแห่งแห่งชาตินะครับ ฝีมือครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงเตะนี่เตะซ้ายนี่เบิ้ลเบิ้ลนี่เตะได้ ได้งามนะครับเตะเบิ้ลเตะ อ่าเขาเรียกว่าเตะเบิ้ลนะนะ หลอกหลอกกินเอวแล้วหลอกกินคอหลอกกินมันเบิ้ลได้สามสี่ทีไอ้เนี่ยนะเตะได้สวยนะครับถือว่าเตะซ้ายได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับเจ้าฤทธิเดชสิทธิ์คูเดชหรือว่าสิทธิเพชรฉลูกันนะครับ คู่นี้นะครับเป็นการที่ว่าปล่อยเวทขึ้นมาแหละนะของเจ้าฤทธิเดชนะครับส่วนเจ้าพลอยลุงเพชรนี่มันจะต่อยอยู่พื้นนี้อยู่ตลอดนะครับ เจ้าฤทธิเดชก็ถือว่า วันนี้ก็ถือว่าปีนเกลียวขึ้นมาอีกเกลียวหนึ่งนะครับนะ ผมมองไปที่เกม วงในนะครับวงนอกนี่เป็นของฤทธิเดชแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าพลอยลุงเพชรมาเล่นวงนอกนี่เจ้าฤทธิเดชกินแน่นอนนะครับวันนี้อยู่ในทีมงานของอ การแก้มวยทางมวยของพี่มนใต้ผมว่าเอาอยู่ครับวันนี้ชอบไปที่ พลอยลุงเพชรสายมูลสนุกเกอร์หรือว่าทีเด็ดเก้าเก้านะครับนะ รุ่นน้องอย่างฤทธิเดชก็คงจะ เกี่ยวลูดลงมานะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเล่นวงนอกนี่ ผมบอกได้เลยนะครับนะอยู่ที่ทีมงานสตาฟโค้ชว่าเขาจะทำไงนะครับถ้าอยู่วงนอกผมบอกได้เลยนะครับ มันเล่นวงนอกกันนี่ฤทธิเดชกินนะครับนะเตะเบิ้ลสามทีนี่ราคามาอย่างงามเลยแหละนะครับ เบื้องต้นชอบไปที่ลุดพลอยลุงเพชรสายมูลสนุกเกอร์นะครับ มาต่อกันคู่เอกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับเมสซี่แปงกองปราบพบ ดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับ เจ้าเมสซี่แปงกองปราบหรือว่าหรือว่าเจ้าผุดผัดน้อยซูกีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ แบบนี้ก็คงจะซ้อมอยู่กับพี่แป๊ะมินบุรีนะครับ เด็กหนุ่มวัยยี่สิบปีมวยขวาจากหนองบัวลำพูนะครับเด็กแถวบ้านนี่แหละแต่ตอนนี้ไปอยู่กทบแล้วมั้งนะครับ ครบเครื่องนอกได้ในเหนียวสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันเสียบนะครับรายนี้ลุกได้รับดีนะครับแต่ชกชงรับนี่จะสวยงามกว่านะครับ ล่าสุดแพ้เพชรลุ่งมายกไก่ไปเลี้ยวนะครับ ส่วนเจ้าดีเซน้อยสอดำเนินนะครับเกียรติชัดชัดนันอสกาวรัตน์นะครับหรือว่านิธิทัศน์ทนายความนะครับ หมอนี่ก็เป็นประเภทที่ว่าครบเครื่องนะครับสองแข้งสองกาดนะครับปลายมีฮึดตลอดนะครับบอกบทจะหมดเหมือนน้ำมันจะหมดไม่หมดสักทีนะครับนะก๊อกสองก๊อกสามสี่ห้าหลายก๊อกเหลือเกินสำหรับเจ้าดีเซน้อยนะครับล่าสุดนี่ไปแพ้วิวเพชรโกศลนะครับ มวยคู่นี้นะครับ ถ้าเมสซี่นี่ไปซ้อมที่อื่นนี่ผมก็ไม่ห่วงนะครับแต่มาซ้อมอยู่แปะมินบุรีนี่ผมห่วงนะครับผมมาดูอย่างเจ้ากาก้ากับเจ้าแมกนัมแล้วนะครับ ไอ้กาก้ามันข้ามมาต่อได้ไงห้าสองนะครับ ผมงงตรงนี้แหละนะครับก็ด้วยความเป็นที่ว่าเฮียแปะนี่แหละนะครับผมคิดว่านะ ถ้าเมสซี่ไปซ้อมที่อื่นไม่เล่นครับวันนี้ซ้อมแปะมินบุรีก็ต้องเอาแหละครับจัดไปที่เมสซี่แปงกองปราบครับนะ ยังไงก็มีราคาออกตัวบางทุนแน่นอนนะครับ มวยคู่นี้รักมากชอบมาก มีอยู่ หนึ่งตัว นะครับ หนึ่งตัวก็คือเจ้าฉัตรชัย ลักกี้บันเทิงหรือว่าเจ้าห้าแสนเล็กพยัคฆ์หมู่เก้านะครับ ฤทธิ์ไดมอนด์เก้าแปดมิตรภาพเสน่ห์ลักทัวโอ้หลายชื่อไอ้นี่นะครับนะ หมอนี่นี่ ถือว่าเป็นของขลังได้เลยนะครับของขลังไม่ใช่ไก่น้อยนะครับเป็นของขลังในค่าย ผู้จัดในทีมงานคนจัดนะครับเด็กปั้นเด็กสร้างว่ากันเถอะนะครับ ชอบมากๆเลยฉัตรชัยน้อยนะครับ อ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับดูอย่างเมื่อคืนนี้ก็อย่างเจ้าหยกคีรีนะครับ การปรับเปลี่ยนวิธีการตัดสินนะครับรวมไปถึงการให้คะแนน ของยุค ไอ ห้าจี นี้จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เข้าในสากลไหมนะครับก็ต้องรอดูกันรอชมกันต่อไปสำหรับ โหมดการตัดสินนะครับโหมดการตัดสินของคณะกรรมการแล้วก็เป็นกติกาใหม่นะครับที่ทางลุมพินีโกสปอร์ตเมื่อคืนนี้ดำเนินการเป็นแมตช์แรกนะครับดูแล้วนะครับ สองหนึ่งชูสวนนะครับนั่นก็คือที่ว่าคนภาคนี่เขาภาคแบบเดิมๆนะครับ อ่าแต่ไม่รู้ว่าสไตล์การถอยนี่เป็นสิ่งที่ ลุมพินีเกลียดที่สุดนะครับเขาลืมจนจุดนี้ดังนั้นหยกเพชร หยกคีรีก็เลยพ่ายไปแบบ กระเป๋าแฟบนะครับนะ อ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดอยู่ตัวดีอย่าลืมบังทุนนะครับฝากไว้ด้วยแอดไปเลยสามห้าเก้า S S B O B E T นะครับหรือว่าสโบเบตสามห้าเก้านั่นแหละสมาชิกใหม่ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แมทเจลอย่าลืมนะครับเพิ่มความระมัดระวังนะครับขั้นสูงสุด ในตัวท่านเองแหละและคนรอบข้างก็จะปลอดภัยไปด้วยนะครับ จะเจอกับผมอีกทีในช่วงชอบหลังช่างนะครับสำหรับมวยไทยเจ็ดสีข้อมูลก็มีดังนี้นะครับ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ